คุณผู้ชมครับเจษฎาบอกต่อวันนี้เนี่ยผมมาอยู่แถวย่านสถานบันเทิงที่นี่คือถนนข้าวสารนะครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่มีครับแต่ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยสายตื๊ดยังคงมากันอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยเกิดอาชีพใหม่อย่างป้าป้าจองโต๊ะ วันนี้ผมเลยแอบมาดูกันหน่อยว่าคุณป้าป้าเนี่ยนะฮะเขาจะมีเทคนิคในการจองโต๊ะยังไงเขาจะเป็นขาแดนหรือเปล่าหรือว่ายังไงบ้างเดี๋ยวไปตามหาป้าป้ากันครับ ป้าสวัสดีครับ <laughs> ไม่ใช่ป้าตกใจด้วยว่าป้าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่
ชื่อคุณ
ซื้อเฟนค่ะ
ชื่อเฟน เดี๋ยวคุณเฟนได้ข่าวว่าเขาบอกป้าป้าจะมามาจริงไหมวันนี้
มาค่ะมาค่ะประมาณสี่โมงครึ่งค่ะประมาณนี้
นะฮะ สี่โมงครึ่ง
ใช่ใช่นัดไว้
อันนี้เวลาเริ่มจะใกล้ๆแล้ว ทำเข้าใจแบบนี้หน่อยอาชีพใหม่ป้าป้าจองโต๊ะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
มันเกิดขึ้นได้จากเออที่เฟนอะไปเที่ยวเชียงใหม่มาแล้วก็เออแบบไปเที่ยวร้านหนึ่งมาแล้วแบบว่าเออเขามีรับจ้างจองโต๊ะ
เออ เออ
เราก็เลยรู้ว่าแบบอ๋อมันมีมันมีรับจ้างจองโต๊ะนะ
เออ
พอพอเพื่อนบอกว่าเออเนี่ยร้านนั้นน่าจะมาเปิดที่กรุงเทพเราก็เลยแบบว่าผุดเราก็เลยแบบปิ๊งไอเดียเลยว่าเฮ้ยงั้นเราก็ทำแบบที่เชียงใหม่ดีกว่า
เออ ทีนี้คนอื่นถ้าเกิดจะใช้บริการสมมติ วันเนี้ยอยากจะมาร้านเนี้ยต้องโทรหรือต้องยังไงต้องต้องจองต้องผ่านไหนยังไงยังไงบ้าง
ก็ทักเข้ามาในเพจค่ะเพจป้าป้าจองโต๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเออก็จะมีแอดมินสองคนก็จะคอยช่วยตอบลูกค้าว่าเออลูกค้าจะมาตอนกี่ทุ่มรับโต๊ะตอนกี่ทุ่มคะแล้วก็สั่งเครื่องดื่มอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยว
เออ อ่า ฮะ อ่า โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอต้องสั่งไว้รอ
ใช่ สั่งรอไว้เลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการให้
แล้วป้าป้าเนี่ยเขามาจากไหนกันบ้างอยากรู้
ป้าป้าเนี่ยมาจากในชุมชนของเฟนเองที่ชุมชนที่เฟนเกิดใช่ก็คือแบบว่าเฟนก็ไปชวนป้าป้ามาคือแบบพอเริ่มเพจมันเริ่มดังหรือคนมันเริ่มใช้บริการเยอะขึ้นเนอะเราก็เลยไปชวนพวกป้าป้ามาทำงานดูว่าแบบป้าเขาก็เห็นว่างานง่ายแค่มานั่งรอเฉยๆพวกป้าป้าเนี่ยเขาเป็นแบบเขามีเวลาว่างเช้าเขาก็แบบว่าเช้าเขาก็ทำงานอะไรของเขาไปอะไรเงี้ยแต่แบบตอนเย็นอ่ะเขาก็จะว่างกันอะไรเงี้ยเราก็เลยชวนแบบตืรงเราเห็นโอกาสตรงนี้แหละเราก็เลยชวนป้ามาทำ
เหรอ อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่าฮะ อ ม แม่แม่สวัสดีครับป้าสวัสดีจ้าป้าสวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้าอุ้ยสวยทุกคนนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเราต้องมานั่งจองกี่โมงฮะ
อ๋อก็สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งเวลาประมาณนี้
ถ้าจองเนี่ยสี่โมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะเปิด
อ๋อส่วนใหญ่จะมาจองศุกร์ เสาร์ไหมทุกวันเลยเหรอ
ถ้ามีคนจองนะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราจะเยอะหน่อย
ศุกร์เสาร์จะเยอะหน่อยพอเรามาเสร็จปั๊บเราต้องมาทำอะไรก่อน
ไม่ได้งานนั่งอยู่เนี่ย
นั่งอย่างนี้เลยเรียงเลย
นั่งแบบนี้จนฝาร้านเขาจะเปิดให้ลงชื่อ
พอร้านเปิดลงชื่อแล้วก็ไปลงชื่อ
อืม
พอลงชื่อเสร็จปั๊บแล้วก็เข้าไป
ยัง
เข้าหรือยัง
ยังคอยก่อน
คอยก่อน
คอยก่อน
รออีกชั่วโมงหนึ่ง ก็จะมีน้ำแข็งบ้างทีนี้ลูกค้ามาเนี่ยใครเคยนั่งเฝ้านานที่สุด สองสามชั่วโมงสี่ห้าชั่วโมงมีใครนั่ง
สามชั่วโมง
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 จังหวะนั้นนี่คนอื่นนี่เขานั่งเมากันให้ลืมไปแล้ว
อ๋อยังยังยังไม่เมาได้ยังไม่ถึงเวลาเมาเขาจะดิ้นกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็นั่งดู
ยังใช่ไหม เอาจะดิ้นกันเราก็นั่งเฉยๆ มีแบบว่าเข้ามาจีบเราไหม
มีแต่บอกว่านึกว่าแม่นะ
เอออันนี้ก็เนียนๆไปเอาคุณผู้ชมฮะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพใหม่ที่มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงเป็นการสร้างรายได้ให้กับวัยเก๋าๆทั้งหมดนี้นะครับขอบพระคุณแม่แม่ป้าป้าด้วยขอบคุณครับ เดี๋ยวเขาไปซื้อกันต่อใช่ไหมต้องเต้นนะเขาชวนเต้นแม่ต้องเต้นนะอ๋อไม่ต้องห่วงเรามีวีลแชร์กลับบ้าน
น่ารักมากๆนะคะ เพลงมันมากเลยเมื่อกี้เมื่อกี้แอบเต้นมาคะเนี่ย
ป้าป้าบอกว่าเอาวีลแชร์มาจะลุกขึ้นเต้นกันลำบากหน่อย
ค่ะ
แต่นี่หารายได้ได้นะ แล้วจริงๆ ปกติแล้วเขาผู้สูงวัยเนี่ยเขาจะนั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ไปคุยกันนั่งแบบนี้แล้วหารายได้ได้นี่ดีนะ
ค่ะ อ่า
เอ อนะ